มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โบ เมลดาเคยไม่ชอบเจมส์จิ จนต้องเคลียร์ใจอึดอัดจนร้องไห้ สาวโบเองออกมาเปิดใจกับดีเจมะตูมเตชินในรายการตูมสนิทนะคะ ถึงการได้ร่วมงานกับพระเอกรุ่นพี่อย่างหนุ่มเจมส์จิรายุค่ะ ในละครโลกหมุนรอบเธอ ถึงแม้ในจอนอกจอเคมีของทั้งคู่จะดูเข้าขากันได้ดีนะคะ แต่ว่าสาวโบเผยว่าในช่วงแรกๆตอนถ่ายละครด้วยกัน ตอนแรกนั้นเจมส์จิเหมือนเขาแบบมีความกวนๆที่เรารู้สึกว่ามันใจร้ายเกินไป เหมือนเราคุยกันสมมติเนี่ยพี่เจมส์จิ อันเนี้ยพี่ไอซ์คุยกันสองคนแล้วโบอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนั้น เราไม่ได้แบบอยู่กันห่างเลย และเพิ่งเข้ามาเสนอหน้าคุยเรื่องอะไรกับเขาเนี่ย คือเขาสองคนกำลังคุยกัน topic นี้รู้เรื่องว่าเออใช่ไหมเออแล้วอันนี้มันอะไรอะพี่เราก็ถาม แล้วนางก็หันมามองแล้วพูดว่าทำไมอะไม่บอก แล้วก็คุยกับไอซ์ต่อโบก็เลยเหมือนแบบกูไม่ได้คุยกับมึงเอาง่ายๆ ถ้าใช้คำหยาบๆก็คืออย่ามาเสือก เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ เราอยู่ในวงอะเราก็คุยได้ดิ อันนี้ก่อนถ่ายทำหรือว่าช่วงแรกๆ ช่วงที่ถ่ายทำแรกๆเลยเป็นนักเรียนอยู่ เราไม่กดดันเหรอเราก็กดดันนะ เราก็แบบเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้ ได้คุยกับผู้ใหญ่ก็ถามพี่เอว่าถ้าเล่นกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างพี่เอเคยถามโบก็บอกว่าโอเคนะ พี่เขาก็เล่นดี แต่เหมือนในชีวิตจริงเหมือนคุยกันไม่ค่อยได้มั้ง เหมือนแบบไม่ค่อยคุยกันอะไรแบบนี้เราก็บอกอย่างนี้นะ ซึ่งมันเป็นเบสิกมากๆ เพราะว่าเวลาทำงานกับใครเราก็ต้องคุยให้เข้าใจ ไม่งั้นถ้าคุยไม่คลิกมันก็จะทำงานยาก แล้วกลายเป็นว่าแรกๆนั้นไม่ค่อยจะคลิกกัน แต่มันอาจจะไม่ได้โฟขนาดนั้นนะ และจับจังหวะเขาไม่ถูกด้วย ก็เลยได้มีโอกาสไปออกรายการคนดีที่ไหน ตอนที่ไปเกาหลีด้วยกันก็เลยมีจังหวะเหมือนนั่งกินข้าวด้วยกัน เขาก็เหมือนคุยเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วโบก็บอกว่าไม่ชอบคำว่าเสือกเลย แล้วโบเองก็เคยเจอคนคนนี้พูดมา โบก็บอกพี่ก็เคยทำครั้งหนึ่งโบบอกพี่เจมแบบนี้นะ ซึ่งโบก็แมนมากใช่ไหม จริงๆแต่ร้องไห้นะมันอึดอัดมันแบบเราพูดไป พี่เขาก็ทำอย่างนี้กับหนูเหมือนกัน ที่ทำตัวเหมือนกับหนูเข้าไปยุ่งกับชีวิตพี่เขามาก เวลาหนูพูดอะไรพี่ไม่ชอบพูดกับหนูเลย แล้วเขาก็บอกว่ากูทำเหรอ โบบอกว่าใช่ แต่พี่ไม่รู้ตัวนะ แต่หนูรู้สึกก็ร้องไห้ พอพูดจบปุ๊บก็ไม่ร้องแล้วเหมือนเราได้พูดอะ เหมือนปลดล็อกใช่ไหม ก็คือทั้งพี่เจมส์ทั้งแฟนเขาก็งงมาก งงไม่คิดว่าน้องจะพูด แล้วมีการเคลียร์กันหรือเปล่า เขาก็พูดตรงนั้นเลยว่าเฮ้ยพี่ไม่รู้ว่าโบจะรู้สึกอะไรเลย เพราะพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรลงไป แบบไม่ได้ตั้งใจนะ ก็ต้องขอโทษอะไรตรงนั้นด้วย ก็พูดกันจบแล้ว แต่คือมันเป็นเราแหละที่แบบโบจริงๆ ภายนอกดูโคตรจะแข็งแรง แต่ว่าเป็นคนข้างในบางมากเลยค่ะ พอเคลียร์ปุ๊บแล้วทำงานกับเขาก็ง่ายขึ้นเลย พี่เจมส์น่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ เขาเลยรู้ว่าเราเน่ะเป็นผู้หญิงไง เราไม่ได้เป็นชายแท้ขนาดนั้น คือทุกคนจะมองว่าเราเป็นน้องชายไง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ